ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ สวนเชอรี่นะคะ มาเก็บเชอรี่กัน แต่ว่า มันไม่ใช่สวนเดิมที่โบ๊ทเคยไปอะนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นที่ไหนจำไม่ได้ละ เคยไปมาสองปีนะคะ ปีนี้เป็นครั้งที่3แต่ว่ายังไม่เห็นเชอรี่สักเท่าไหร่เลย เพราะว่าเรามากันจนมันจะหมดหน้าเชอรี่แล้วอะแต่เดี๋ยวเราจะหาที่เข้าไปสักที่หนึ่งนะ มากับน้อง ออมนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ยังไม่เห็นเชอรี่สักลูกเลย <laughs> อ๋อ ตรงนู้นนู่นตรงนั้นเริ่มมีแล้ว เห็นเริ่มมีแดงๆหน่อยนะคะ แดดร้อนตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะ แต่ยังแดดร้อนอยู่เลยอะ แต่ว่าสวนเขาจะปิดถึง6 โมงครึ่ง คง ก็หยุดสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ของจริงนะคะ เชอรี่ของจริง พิสูจน์ได้ ใส่ปากกินได้ไม่เป็นไร อ๋อ เราลืมบอกว่าเราเข้ามาเราจะต้องรับตะกร้านะคะ เขาจะไม่คิดค่าเข้า แต่ว่าตอนจะกลับ แล้วก็เขาก็จะคิดชั่งน้ำหนัก ที่เราเก็บนะคะ ว่าเท่าไหร่ ว่าเก็บเท่าไหร่ แล้วก็จ่ายเขาตามนั้นนะคะ เป็นดงเลย เห็นไหม นี่นะคะ เป็นพวงๆเลย นี่นะคะ นะ โอ้จะเก็บซะหน่อย ลูกมันเล็กๆนะ หาลูกโตๆดีกว่า แดงๆโตๆ นี่นะคะ เก็บทั้งก้านเลย นะคะ เขาจะมีเชอรี่ขาว แต่ว่ายังเดินไม่ถึงนะ ตรงนี้ก็มีเยอะเลยนะคะ ตรงนี้เยอะเลย คนนี้ตั้งใจมาถ่ายรูปนะคะ น้องออมชิมยัง
ชิมแล้ว
เป็นไงมั่ง
อร่อยมากเลย
ตอนแรกเมื่อกี้บอกว่าไงนะ บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าอร่อย
ใช่ ตอนแรกคือไม่ชอบไง
ไม่ชอบ เพราะว่า
พอมาเด็ดกินที่ต้นแล้วสุดยอดมาก
เดี๋ยวนะ น่ากินไหม มันไม่ค่อยใหญ่นะ ลูกเล็กๆนะ สงสัยลูกใหญ่คนจะเก็บไปหมดแล้ว เด็ดมันมา ใส่ตะกร้าเรา ค่ะ ก็ได้นิดหน่อยตะกร้าเนี่ยยังไม่เยอะเท่าไหร่ ค่อยๆเก็บไป